สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากการเขียนของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ นักเลงจริงก็ต้องทำจริงและต้องมีผลงานให้ประชาชนได้เห็น คดีเรื่องสปก.อัปยศวันนี้ธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ออกมาพูดในสภาและให้คำมั่นสัญญากับประชาชนต่อหน้าผู้แทนในสภาว่าจะจัดการเด็ดขาดกับข้าราชการชั่วในสำนักงานปฏิรูปที่ดินที่จังหวัดนครราชสีมา รวมไปถึงกลุ่มทุนที่เข้าไปปลูกสิ่งก่อสร้างในเขตพื้นที่ทั้งหมดทั้งลงโทษปรับและติดคุก เมื่อเป็นนักการเมืองสังกัดและขึ้นตรงต่อนายทหารก็ต้องทำให้ประชาชนศรัทธาให้ได้เป็นนักเลงจริงจะพูดจาลอยๆและทำเล่นๆไม่ได้ และคดีนี้ต้องดำเนินการอย่างเร่งรีบเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นว่ายังมีนักการเมืองในสายทหารยังเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ก่อนหน้านั้นท่านพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ให้กองทัพเรือแสดงแสนยานุภาพให้ทักษิณกับฮุนเซนได้เห็นแล้วว่าการคิดจะใช้การเมืองและความผูกพันส่วนตัวของตระกูลตนเองกับตระกูลวงศาคณาญาติทางเขมรนั้นให้เลิกคิดเสียเพราะเกาะกูดเป็นของไทย 100% และตั้งแต่ทักษิณกลับมาประเทศไทยเนี่ยเรื่องร้ายๆทางการเมืองก็นับวันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและนโยบายบ้าบอคอแตกของนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีลูกจ๊อกที่มาจากพรรคเพื่อไทยไม่สร้างสรรค์สักเรื่องวันนี้นายกรัฐมนตรีสั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยุติปัญหาระหว่างกรมอุทยานกับสปก.ให้ประนีประนอมกันแต่สะใจที่ธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะเล่นงานเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่ทุจริตในสปก.รวมถึงนายทุนลูกกระจอกของนักการเมืองใหญ่ที่จะเข้ามาฮุบเอาพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติมาเป็นของตนเองนี่คือการส่งสัญญาณไปถึงนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองใหญ่ที่สื่อไปถึงว่าอ่อนด้อยมากในการขึ้นมาบริหารประเทศและดูแลความสงบสุขความยุติธรรมภายในประเทศของตนเองไม่เป็นวันๆเอาแต่สร้างภาพเดินสายไปทั่วต่างประเทศและในพื้นที่ให้สร้างภาพได้แต่ไม่มีนโยบายไหนแตะต้องให้เป็นรูปมาทำได้สักอย่างแม้แต่ปัญหาของสตช.ก็แก้ไม่ได้ปัญหาที่ดินทับซ้อนก็ทำเป็นลอยตัวปัญหาหมูเถื่อนหลายพันตัวก็เงียบแถมปล่อยปละละเลยให้นำเข้ามาขายได้อีกจนทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทั่วประเทศอยากจะผูกคอตายเพราะราคาหมูตกฮวบฮาบแถมมีหมูจริงกับหมูเถื่อนออกมาขายกันล้นตลาด จะอ้างว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์มันก็ดูน่าเกลียด เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีหากไม่กำชับหรือสั่งการลงมาให้เด็ดขาดงานทุกอย่างก็ทำกันไม่เป็น หน้าที่และโอกาสของนักการเมืองที่สังกัดพรรคทหารมาถึงก็ต้องทำให้เต็มสุดฝีมือ เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าการเลือกพรรคใหญ่ที่มีแต่นโยบายขายฝันและแจกอย่างเดียวนั้น มันล้าสมัย มันมีแต่พวกมโนเพ้อเจ้อและหมดยุคของทักษิณไปนานแล้ว และไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง นักการเมืองที่ดีนั้นต้องแข่งขันกันทำผลงานให้กับประชาชนไม่ใช่เล่นการเมืองแอบแฝงเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ของชาติและส่อไปในทางทุจริตที่อาจทำให้ประเทศชาติเสียอธิปไตยไปเหมือนพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร วันก่อนก็มีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ที่เป็นเด็กสังกัดพรรคใหญ่เจ้าเดิมออกมามโนว่า พื้นที่พิพาทนั้นเป็นพื้นที่ของสปก.จริงแต่คนที่ได้สิทธินั้นได้ตายไปนานแล้ว ผมก็บอกว่าไอ้นี่มันมโนเพ้อเจ้อพื้นที่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 ถึง 2517 เขตตรงนี้ที่พิพาทกันนั้นเต็มไปด้วยไข้ป่ามาลาเรียสัตว์ป่าดุร้ายและเป็นแนวเขตติดกับดงพญาไฟ ที่มีเรื่องราวเล่าขานถึงความอาถรรพ์และไม่มีถนนตัดเข้าไปได้ง่ายดายเหมือนสมัยนี้ จะมีมนุษย์หน้าไหนกล้าเข้ามาทำมาหากินในพื้นที่ ตอนนั้นในยุคของประเทศของเรามีแต่รัฐบาลในยุคเผ่ามนุษย์หิน สินค้าส่งออกหลักของประเทศก็มีแต่พวกไม้กับแร่ดีบุก รัฐบาลก็ให้ต่างชาติเข้ามาสัมปทานป่าไม้และจ้างคนไทยมาตัดไม้ และใช้ช้างลากออกมา ตอนนั้นก็ใช้แผนที่ทหารเป็นหลัก แม้ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาของกรมป่าไม้ออกมาแล้วในยุคนั้นก็ตาม พอมาถึงปี 2511 ถึง 2517 แร่ดีบุกหมดประเทศและไม่ให้มีสัมปทานป่าไม้แล้ว จึงเกิดพื้นที่โล่งเตียนขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่พิพาทกันในวันนี้แต่นับจากที่รัฐบาลไม่ให้ต่างชาติเข้ามาสัมปทานป่าไม้พื้นที่ป่าก็กลับมาสมบูรณ์ใหม่อีกครั้ง และพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่เคยให้มีการให้สิทธิพื้นที่ทำกินของเกษตรกรเลยสักครั้งเดียว จนมาถึงวันนี้ที่สปก.นครราชสีมาบังอาจมากที่คิดจะฮุบเอาพื้นที่ป่าสงวนไปให้นายทุนและกลุ่มนักการเมืองเลวๆและอดีตอธิบดีป่าไม้เด็กของพรรคการเมืองใหญ่ก็มโนเพ้อเจ้อว่าพื้นที่แนวนี้เคยเป็นของสปก.มาก่อน เล่นการเมืองเพื่อขายชาติเป็นขบวนการแบบนี้จะอยู่ได้ทนทานขนาดไหนก็ต้องอยู่ที่ประชาชนว่าจะหูตาสว่างกันขึ้นไหม แต่อย่างน้อยวันนี้ธรรมนัสต้องสะสางปัญหานี้อย่างเด็ดขาดและต้องทำอย่างเร็ววันและทำงานที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เพื่อให้นายกรัฐมนตรีนำเอามาเป็นแบบอย่าง Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอ โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ